ประเด็นเศรษฐกิจวันนี้นะคะ คุณดีจตุรงค์จะมาชวนคุยเรื่องของวงการแรงงานนะคะหรือว่าการจ้างงานในบ้านเรานะคะ
พวกเรานี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งแรงงานประเภทหนึ่ง
ใช่ แต่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าใครที่ยังมีงานทำเนี่ยต้องรักษางานของตัวเองไว้ให้ดี
จับโต๊ะแล้วฮะ
ทำผลงานให้เป็นที่ประจักษ์นะคะ
อืม
ให้หัวหน้าเห็นว่าเราเนี่ยทำได้ดีกว่า AI
ครับ
เราจะไปยอมแพ้ AI ไม่ได้เพราะทุกวันนี้
อืม
AI มันเข้ามามีบทบาทกับเราเยอะนะคะ เราจะเห็นว่าหลาย
อืม
ๆ องค์กรเนี่ย lay off คนก็มี
ครับ
เปิดสมัครใจให้ออกก็มี
อา
45 เนี่ยให้เกษียณแล้วนะ คือฟังแบบนี้แล้วสะดุ้งนะคะ
อา
ก็เลยมีข้อถกเถียงกันหลายมุมมอง วันนี้นะคุณดีบอกว่ามีข้อมูลจากสภาพัฒน์นะคะ ดูเหมือนว่ารูปแบบการจ้างงานในบ้านเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหมคะคุณดีคะ
ครับแน่นอนว่าเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยก็เข้ามามีบทบาทแทนคนมากขึ้นนะครับ นอกจากนี้รูปแบบการจ้างคนในลักษณะพนักงานเต็มเวลา full time ก็เปลี่ยนแปลงไปแล้ว
ค่ะ
โอ
ด้วย
้
ส่วนในมุมของคนทำงานครับ คนอยากจะเป็นพนักงาน คนอยากจะเป็นลูกจ้างก็น้อยลงด้วย
โอ
อืม้
สองด้านนะครับ เพราะฉะนั้นฟังแบบนี้แล้วคนเป็นเจ้าของกิจการก็คิดหนัก
ค่ะ
ครับ
ฉันจะกอดธุรกิจของฉันไว้ได้นานแค่ไหน
อืม
คนเป็นคนทำงานก็ต้องคิดเหมือนกันว่า และฉันจะกอดงานตัวเองไว้ได้อย่างไร
อืม
เดี๋ยววันนี้มาฟังมุมมองจากทางสภาพัฒน์กันครับ
ค่ะเชิญค่ะ
อาเชิญเลยครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ ประเด็นเศรษฐกิจวันนี้มาดูแนวโน้มแรงงานในอนาคตนะครับ จะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหน ข้อมูลจากสภาพัฒน์และ JobsDB นะครับ ผลสำรวจพบว่าปีที่แล้วครับ 25% หรือว่า 1 ใน 4 ขององค์กรในประเทศไทยมีการปรับโครงสร้าง และลดจำนวนพนักงานจ้างเต็มเวลาหรือ full time ลงนะครับ แล้วก็หันไปจ้างพนักงานแบบ part time มากยิ่งขึ้น รวมถึงกลุ่มสัญญาจ้างระยะเวลาสั้นๆด้วย เทรนด์นี้มาเร็วขนาดไหนดูข้อมูลนี้ครับ ปี 2565 นะครับ องค์กรขนาดกลางและใหญ่เนี่ยจ้างพนักงานพาร์ทไทม์แค่ 6%แต่ 2 ปีถัดมาก็คือปี 67 ตัวเลขจาก 6% กระโดดขึ้นมาเป็น 42% ครับ ส่วนกลุ่มสัญญาจ้างนะครับจาก 4% ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 28% ในช่วงเวลาเดียวกัน แน่นอนว่าเทคโนโลยีที่สามารถทำงานแทนมนุษย์คือสาเหตุสำคัญครับ บวกกับภาวะเศรษฐกิจเพื่อลดต้นทุนค่าใช้จ่าย สถานการณ์แบบนี้ไม่ดีต่อลูกจ้างนะครับ ทั้งความมั่นคง รายได้ สวัสดิการ และสิทธิตามกฎหมายแรงงานครับ
แต่ที่บริษัทเขาทำแบบนี้บริษัทองค์กรต่างๆทำแบบนี้มากขึ้นเนี่ยก็คงเป็นเพราะว่าต้องการจะลดต้นทุนนะครับ เพราะว่าด้วยเทคโนโลยีที่มันก้าวหน้าขึ้นเนี่ยมันอาจจะไม่จำเป็นต้องมานั่งทำงาน full time ก็ได้นะครับก็ part time ก็ได้ นะครับเพราะนั้นก็คงเป็นเรื่องหนึ่งนะครับ
แต่ว่าอีกหนึ่งปัจจัยที่จะเปลี่ยนเทรนด์ของแรงงานโลกก็คือคน Gen Z ครับคุณผู้ชมครับ พวกเขามีจุดเด่นนะครับก็คือการใช้เทคโนโลยีที่ดี สนใจอยากจะเป็นผู้ประกอบการมากกว่าลูกจ้าง และพวกเขาพร้อมจะหยุดงานพร้อมจะลาออกเพื่อใช้เวลาค้นหาตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นช่วงที่เพิ่งเรียนจบหรือว่าทำงานไปแล้วนะครับ ผลที่เกิดขึ้นก็คือสถานประกอบการรูปแบบเดิมๆอาจจะหาแรงงานยากขึ้น ต้องลงทุนกับการเพิ่มทักษะหรือเทคโนโลยี หรือคนรุ่นเก่าก็ต้องปรับตัวรับมือกับคนต่างวัยที่มีปัญหานี้ครับ soft skill ครับ soft skill อย่างเช่น ทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่น การสื่อสารรวมถึงการจัดการเวลาด้วยครับ
ผู้ประกอบการเองอาจจะต้องมีการปรับเรื่องของแนวทางการทำงาน หรือว่ากระบวนการทำงาน แล้วก็เรื่องของสวัสดิการที่คงต้องมีการให้สอดคล้องกับ พฤติกรรมของการทำงานของคนรุ่นใหม่นะครับ แล้วก็ อาจจะต้องมีการทำงานในลักษณะที่เป็น hybrid work มากขึ้นนะครับ มีการอบรมเพิ่มทักษะในการใช้ AI ในองค์กรมากขึ้นนะครับ เพื่อให้เกิดการใช้ AI ในเชิงลึกในการทำงานนะครับ น้องๆ Gen Z คงต้องทำความเข้าใจแล้วก็ปรับตัวเช่นเดียวกันนะครับ ต้องปรับตัวให้เข้ากับโลกการทำงานนะครับ คงจะยึดความต้องการตัวเองเพียงอย่างเดียวอาจจะไม่ได้นะครับ คงต้องปรับตัวให้เข้ากับโลกการทำงานด้วยนะครับ โดยเฉพาะการสร้าง soft skill ของตัวเองนะครับ แล้วก็สร้าง skill set ในแง่ของ hard skill ที่เป็นเชิงลึกจริง ๆ นะครับ
สภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติรายงานภาวะสังคมไทยไตรมาสที่ 2 ปี 2568 พบว่าการจ้างงานเพิ่มขึ้น 0.02% อยู่ที่รวม 39.5 ล้านคน อัตราการว่างงานอยู่ที่ 0.91% หรือ 370,000 คน ใกล้เคียงกับไตรมาสก่อนหน้านะครับ โดยผู้ว่างงานที่จบอุดมศึกษายังมีสัดส่วนสูงเกือบ 2%ส่วนผู้เสมือนว่างงานอยู่ที่ 2,100,000 คนเพิ่มขึ้น 5% ส่วนใหญ่อยู่ในภาคการเกษตร ส่วนค่าจ้างแรงงานโดยรวมลดลงครับ 1.9% ค่าตอบแทนภาคเอกชนปรับเพิ่มขึ้น 2.4% อยู่ที่เฉลี่ย 14,370 บาทต่อเดือน โดยประเด็นที่ต้องเฝ้าระวังก็คือภาษีสหรัฐนะครับจะทำให้ธุรกิจไทยแข่งขันยากขึ้นจนกระทบการจ้างงาน การปรับโครงสร้างองค์กรเพื่อลดต้นทุนจากปัญหาเศรษฐกิจการขาดแคลนแรงงานต่างด้าวและอันตรายจากการทำงานเช่นอุบัติเหตุจากเครื่องจักร ส่วนหนี้ครัวเรือนนะครับมูลค่ารวม 16.35 ล้านล้านบาทหดตัวเป็นครั้งแรก 0.1% ครับทำให้สัดส่วนหนี้สินครัวเรือนต่อ GDP ปรับลดลงที่ 7.4% ขณะที่สินเชื่อส่วนบุคคลค้างชำระเกิน 90 วันขึ้นไปหรือ NPL มีมูลค่า 1.19 ล้านล้านบาท โดยข้อกังวลก็คือปัญหาเงินกู้นอกระบบ และบริการซื้อก่อนจ่ายทีหลังหรือ Buy Now Pay Later เช่นการผ่อนจ่ายค่าอาหาร ซื้อของ เติมน้ำมันหรือท่องเที่ยว ที่อาจจะกระตุ้นให้เกิดการก่อหนี้เกินตัวครับ